พอดีไป ย้ายงัวมาแล้วก็เลาะ ขุดเอาเขียดพี่น้องเอ้ย เข้าแล้วพี่น้องเอ้ยสวยแล้วได้นี่นะ งัวก็ดุดหัวงัวก็ได้โอ้
ขุดจีนายขุดบ่ได้เลย
ขุดเขียด ขุดเอาเขียดนี่พี่น้องโอ้ใส่
เอาเขียดน้ำขอนไม้ขอนไม้ ต้องเดา
ใส่ขี้เนาะ
ต้องเดา
โอ้ไข่เต็มเนาะ
ต้องได้ใส่ขี้เนี่ย
เอา กินน้ำกันเด้อพี่น้องเฮากับบ่ตรงสองคนมื้อนี้อยู่เถียงนา พวกอันน้องๆเขาก็บ่มาลิ้นนำละเด้มื้อนี้นะ ฝนตกเพื่อเขาก็เฮ็ดเวียกตำฮูบ ช่วยเวียกพ่อแม่เขาอยู่เฮือ สองเสี่ยวก็อยู่เถียงนามื้อนี้นะ โอ้ยเหียครับ มาบ่ตรง
เก็บมะเขือเก็บผัก้
โอ ผักกลับวะ ใส่หลายบ่เผ็ดนี่
พอดีแล้ว
ดีเนาะ ใส่หลายแฮงไก่บ้าน
เอาเท่าที่มี
น้ำก้อนเย็นๆ บ่มีเด้ ตำแฮงกะย่านแตก
ใส่หม้อไฟฟ้าเลย
นี่แต่มีไฟเนาะ มันบ่มีนี่ โอ้ ดังไฟนี่บ่ได้กินแล้วมัน
ฝนตกเลย
มีผักสลัด สลัดก็ได้ มากินเลยติ
บ่
มากินแล้ว เปิด
แตงน้อยนะ
โอ้ แตงน้อย แฮง
ใส่น้ำเค็มน้อย
หวาน
จำนี่ละ
เสร็จ
แตงทอด
อยากเข้า เอาแรก
มา มา ได้ละ เอา ตักเอา
ก็บ่เอาเสร็จใส่น้ำนัว
เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายแล้ว
ไปหั่น เบิ่งดูว่าแม่หยังเกาะ แม่บุญล้ำเด้หั่นน่ะ แม่นบ่
ปลาร้าต้มสุก
แม่บุญล้ำ
แม่แหละ จะเอาอีก
แม่บุญล้ำเจ้าเก่า มาแต่เมืองไทยเด้หั่นน่ะ หอมแท้ นี่ละ บ่อนนอนเฮากันนี่ละ แต่ละมื้อพี่น้องนอนอยู่นี่ละ นอนเฝ้างัวพี่น้อง
กระเทียมกับหัวผักบัวใหญ่
กระเทียมใส่แล้วนะ
ใส่บ่
หัวผักบ่มี
ต้นหอม ต้นหอม หอมแดง
เอาหุ้มไว้จักนาที
เออ จัก 10 นาที
หุ้มไว้พี่น้อง เอาแบบฝาหม้อปกไว้แล้วก็จัก 10 นาทีแล้วก็มากินเนาะ
มาสุกก็เชิญ
ไปพี่น้อง เก็บหมากแตงไว้กลางเฮือน เอากองข้าวไปได้ เอา นอนก็แม่นกินอยู่นี่ นอนอยู่นี่เลย ยามที่กินข้าวก็ฮูผ้าขึ้น
ตามภาษา น้อยห่มตองคือเก่า
เออ นี่นะ กินข้าวแล้วจักสิไปไสกับบ่าวตงพี่น้องเอ้ย จังใดตงมื้อนี้
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวนี้อยากข้าว กินข้าวแล้ว แล้วกินข้าว
ไปเบิ่ง เบิ่งหม้อก่อนดู
สุกแล้วที่บอก สุกแล้ว โอ้ สุกแล้ว สุกแล้ว
เอาหอมใส่เนี่ย ผักอีตู่เด้ คือบ่ใส่
นี่
ผักอีตู่ใส่ หิวข้าวแล้ว ป้า หอมบัวกับมี หอมเลย โอ้ พี่น้องหิวข้าว เอาะเขียด เอาะเขียดโม่ มื้อนี้นะ เอาะเขียดโม่กับบ่าวต่ง ไปเถียงนา เฝ้างัว เฝ้าควาย ไป เอาโลดเลย ชิมมึงดู หอมลงแล้วแม่นสุกโลดเด้ ปะจนบ่ได้น้ำสิแห้ง พร้อมกับท้อง จั่งใด เอาไปจัด มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ บาดนี้นะ แล้วละ นำกันเฮากับบ่าวต่งพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี้นะ แล้ว กินเจ้าถ่านได้นะ